ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมใน Roblox นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น map ของ Build a Zoo นะครับ ซึ่งก็เป็น map แนวฟักไข่หาตัวนะครับ ง่ายๆ โอเค วิ4,000พอดีเลยไข่ golden ผมเห็นว่า map นี้เนี่ยเขามีระบบที่ค่อนข้างเยอะดีนะครับ ก็เลยสนใจลองมาเล่นดูมันเป็นยังไง นะครับ เนี่ยดูดิ มีไข่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ index เยอะมาก มีตกปลาด้วย นะครับ ตอนนี้เราก็ ไปหยิบพวกไข่อะไรมาเยอะๆเลย ตั้งไว้เดี๋ยวไข่น่าจะได้อยู่ โอเค 2,500อุ้ย ไข่เป็นน้ำแข็ง โอ้โห 150,000เลยเหรอทำไมแพงจังอะ <laughs> ทำไมมันขึ้นราคาขนาดนั้น ตอนนี้เราสแปมตัวก่อนครับ เราวางไว้เลย ยิ่งเยอะยิ่งดีครับเราจะได้เงินไวๆอุ้ยนั่น golden อีกแล้ว เงินมันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมฟักไข่ก่อน เปิดมาได้เป็น แกะอุ้ยอันนี้ โอเค ได้เป็น ยีราฟ12 บาทต่อวินาทีอุ้ยเยอะนะโอเคแล้วก็5,000ปลดล็อกข้างหลัง ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นตกปลานะครับข้างหลัง โอ้หมูทำไมถูกจัง6 บาทเองเหรอ น้อยกว่าตัวอันนี้ผมอีกอะตัวแรกสุดเลยตกปลาเลย confirm ไป โอ้ มีเบ็ดด้วย เลือกเบ็ดก่อนอ่ะ200 บาท เอ้าไม่ใช่อ๋อ โอเคแล้วก็นี่เหรอตกปลาปึ๊บ ไหนอะ อุ้ย กด โอเค ไข่สาหร่าย แล้วก็มาวางไว้ อ๋อ เป็นการตกปลาแบบนี้ต้องใช้เงิน200 บาท อุ้ยนี่อะไร diamond อุ้ยแต่มันไข่ธรรมดาไม่เอาหรอกครับ นี่ได้ยังอะ ได้แล้ว ไหนดูสิเป็นตัวอะไร ได้เป็นแมว48 บาท เยอะอยู่ อันนี้คืออะไร อัปเกรด โอ้ ดีนี่ครับ อ๋อเป็นการอัปเกรดไอประตูที่มันออกมาเลย เพื่อให้ไข่ได้ไข่ที่ดีขึ้น เอ้ยดีนะอย่างนี้เท่าไหร่แล้วนะ1,000,000 prismatic egg ผมจะเอาตังค์มาจากไหนล่ะครับ ไม่มีตังค์ เอ้ยโอ้โห แพงเกิน จริง โอ้โหแล้วไข่ราคาเป็นแสนแล้วผมจะเอาเงินมาจากไหนเนี่ยเอาเดี๋ยวรอนี้แล้วกันครับ epic egg ทันปะเนี่ย3,000เร็วอีก3,000โอเคทันอยู่ครับหยิบมา ปึ๊บ เปิดมาได้เป็น โอ้โห <laughs> กด โอ้ย คราว มันจะเป็น epic อยู่นะ ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดา อ๋อ โอเค วิ golden 120,000ไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับแพงเกิน อะไรมันจะ โอเวอร์ขนาดนั้น นี่แค่ขั้นเดียวนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ครับ ต่อไปขั้น rare 260,000โอ้โห แพงจัดจัด บอกเลย แต่มันเพิ่ม การได้เงินด้วยนะครับ แต่มันเนี่ยมันเพิ่มเงินให้อีก 40% ก็โอเคนะ แต่ว่ามันกระโดดเกินไปหน่อยอะผมว่า จากตอนแรกแค่ หลักร้อยเอง เอ้ย หลักพันกว่า โดนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน โอเคถ้ามันตกได้แค่2อย่างเองมันมีแค่2อย่างที่ผมตกได้มันอะไร เนี่ย ตกได้2อย่างเอง ไม่มีอะไรได้ดีกว่านี้แล้วเหรอ โอ้โห ไม่เป็นไร ผมวางไปก่อน ที่โอ้ที่อย่างน้อยเลยนะ เพิ่งเห็น โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เก็บ ก็เปิดไข่มา ได้เป็น ยีราฟ47 บาท แบบนี้ด้วย ออกมาเป็นยีราฟเหมือนกัน60อ่ะทำไมไม่เท่ากันนะ อ๋อนี่ตัวสูงกว่า โอเค season pass มีเอ้ย มีของฟรีด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ ตั๋วอะไรสักอย่าง อ๋อ สุ่มเหรอ สุ่มของใช่ ได้เป็น อะไรอ่ะ ผมได้อะไรอ่ะ Celestial Pecan Unlock Rare Dinosaur ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันครับ เดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง โอเค เดี๋ยวผมเก็บ100,000ซื้อไอ้นี่ดีกว่า Legendary Egg อุ้ย อะไรอ่ะ ไข่กระต่าย Snow Bunny Egg โอ้โห 1,500,000 <laughs> ไม่มีตังครับ ทำไมมันเพลงขนาดนั้น เปิดมาซิได้อะไร2 นาที2 นาที ไอตัวนี้อีกแล้วทำไมมันพาเครือญาติกันมาเยอะจัง ขอตัวอื่นหน่อยสิ หรือมันมีแค่นี้ให้เปิดเนี่ย ดูหน่อย มันก็มีหลายตัวอยู่นะ เนี่ย epic ตั้ง2ตัวทำไมไม่มาออกอยู่ตัวเดียว อะไรกันเนี่ย diamond ไข่ rare มาเลย พวกติด mutate นี่เก็บมาก็ดีนะ เพราะว่า3 นาที โอเค เรารอไป เพราะว่า mutate เนี่ยมันก็ช่วยเยอะอยู่ ได้เป็นวัวอุ้ย90 บาท เยอะมาก มันเป็นอะไรเนี่ย diamond ใช่ไหมใช่ นั่นอะไรอ่ะทำไมไข่มันเป็นลุงๆอย่างนั้น อ่ะติด snow อ่ะ โอเคเดี๋ยวลองเอามาดูครับไม่รู้คืออะไร5 นาทีเลยเหรออยากนานไข่ธรรมดาเนี่ยนะ เนี่ยแทบจะไม่มีตัวอะไรเลยอยู่ข้างใน รู้ว่ามันไม่เหมือนกันหรอ อุ้ยมันเป็นแสงแสงยังไม่เหมือนกันด้วย เดี๋ยวเราดูราคาครับว่าราคาคุ้มหรือเปล่าที่เอามาเนี่ย เนี่ยได้ปลาอย่างอื่นสักทีดู มีแต่ปลาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย หลังจากการรอคอยมาเราเปิดให้หมดเลย มีตัวอะไรบ้าง ได้อะไรเนี่ย โอ้ เต็มเลยมีได้ชะอู้210 บาทเป็นอะไรอะ ม้าลาย diamond นะครับแล้วก็หนู90 บาท เยอะเลย ก็อันนี้ คาปิบาร่าน้ำแข็ง180 บาทอุ้ยราคาไอ้นี่ให้เงินเยอะมากเลยอะ snow เนี่ย แล้วก็แกะ diamond นะครับ125 บาท เฮ้ยผมว่าพวก mutate นี่คุ้มมากเลยนะ คือซื้อมานี่ยังไงก็ ราคาดีแน่นอนอะแต่ว่าผมกลัวอัปเกรดไปแล้วเอ้ยเงินเราก็ได้เยอะขึ้นเหมือนกันนี่นะลืมโอเคเก็บที่ปลาด้วยครับ แล้วก็อัปเกรดไปเลย ปึ้งเป็น rare โอเคแสดงว่าการอัปเกรดสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะได้ทั้งสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วก็ได้ตัวคูณเงินเพิ่มขึ้นด้วย ต่อไป1 ล้านอุ้ยนี่ไง ซื้อได้ปะเนี่ยอุ้ยโอ้โห <laughs> ผมเห็นราคาแล้วท้อเลยอะแพงแพง อุ้ยนี่120,000ได้อยู่อันนี้โกลเด้นด้วย โหราคาเปิดมา วีละ500แน่นอนครับ3 นาทีอุ้ยไข่ใหม่ hyper egg 2.5 ล้าน อุ้ยโอ้โหอันนี้ prismatic egg diamond 20 ล้านโอ้โหราคา กูไม่ไหวจริงครับ แพงแพง อุ้ยนั่นไข่ snow เดี๋ยวรอดูนี้ก่อน ได้ม้าลายโอ้168 บาท เพื่อเปิดออกมาเป็น วีละพันนี่ก็คุ้มอยู่ ผมว่า อันนี้ได้แล้ว golden ออกมาเป็น นี่400โอ้โหอย่างแพง มาเลย แล้วก็อันนี้ไข่ไปขายก่อน ขายหมดครับ ไม่ใช้ละ รอพวกไข่ mutate พวกนี้ฟักออกมาก็น่าจะได้เยอะอยู่ อุ้ยอันนี้ อุ้ย800,000ไม่มีตังค์ โอ้ <laughs> ไปซื้ออันนี้แล้วอะ แต่ว่า mutate snow นี่มันดีนะครับ มันคูณให้เยอะมากเลยอะ เอาไม่เป็นไรครับ เรารอพวกนี้ฟักออกมา เราก็จะได้รู้เองว่าอันไหนมันคุ้มไม่คุ้ม อ๋อเอา มีคนให้ผมอ๋อ โอ้ ขอบคุณมากครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่า ขอบคุณมากจริงๆ โอ้ย เอาอะไรเนี่ย โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ โหเรียกว่า โอ้ย อะไรเนี่ย อยู่ดีก็มีคนมาให้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ผมจะจำคุณไว้007 อะไรเนี่ย OPGG นะ ขอบคุณมากครับ ดูสิได้อะไร แล้วก็ไข่โก อุ้ย โอ้เดี๋ยวเอาโกนี้ดีกว่าครับ 120,000ได้ปะเนี่ย โอเค ได้อยู่ ตอนนี้ได้แล้วเดี๋ยวสิ900,000ที่เราเสียไปคุ้มหรือเปล่า อุ้ย โอ้โห 1,200คุ้มอยู่ครับ คุ้มอยู่ 900,000ที่ลงทุนไป ผมว่าแป๊บเดียวก็คืนทุนละ เอ้า ฟักไวจัง ไข่กระต่าย ได้เป็น ว้าว 140 บาท เป็นแพะดำ ทำไมมันถูกจัง <laughs> ราคาตั้ง 1,500,000นะครับ แต่ราคาเงินที่ได้มา โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมคงต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ